ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับมาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานแม็ก ชั้นป .หก เล่มหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องเศษส่วนและการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน นะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์หน้า เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสอง นะครับก็ยังคงฝากกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ ติดตาม หรือยังไม่ติดตามนะครับเข้ามาชมคลิปในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์หน่วยการเรียนรู้ที่สองเศษส่วน และการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนนะครับตอนที่หนึ่งจงเขียนกากบาททับ ตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องข้อที่หนึ่ง เศษส่วนในข้อใดเท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดกอไก่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบแปดขอไข่ยี่สิบแปดส่วนสามสิบสองคอควายสามสิบสองส่วนสี่สิบสามงองูยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบแปดวิธีการทำเศษส่วนในเท่ากันนะครับถ้าเด็กๆยังไม่ลืมนะครับอาจจะใช้วิธีการคูณเข้าหรือหารออกก็ได้นะครับเพราะนั้น วิธีการง่ายๆคือถ้าเอามาคูณนะครับเอาตัวไหนมาคูณข้างบนก็เอาตัวนั้นมาคูณข้างล่างเอาตัวไหนมาหารข้างบนก็เอาตัวนั้นมาหารข้างล่างและจากตัวนี้นะครับเจ็ด เศษส่วนได้เท่ากับเจ็ดส่วนแปดนะครับคำตอบในแต่ละข้อมีแต่จำนวนที่เพิ่มขึ้นเพราะนั้นแสดงว่าหาตัวมาคูณซึ่งเอาอะไรมาคูณเจ็ดก็ต้องเอาตัวนั้นมาคูณแปดนะครับซึ่งข้อหนึ่งคำตอบคือ ขอไข่ยี่สิบแปดส่วนสามสิบสองนะครับซึ่งเกิดจาก เอาสี่มาคูณเจ็ดนะครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเอาสี่มาคูณแปดเป็นสามสิบสองนั่นเองข้อที่สองเศษส่วนในข้อใดไม่เท่ากับเศษห้าส่วนสองนะครับกอไก่สิบห้าส่วนหกขอไข่สิบส่วนสี่คอควายสองเศษหนึ่งส่วนสองงองูสองเศษสองส่วนห้านะครับตัวที่เป็นจำนวนคละย้ำนะครับเด็กๆอย่าลืมทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนเพื่อที่จะได้ง่ายในการเช็ค นะครับซึ่งตัวนี้ถ้าทำเป็นเศษเกินก็จะเป็นสอง สองเป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะครับห้าส่วนสองก็คือตัวนี้ ตัวนี้ถ้าทำให้เป็นเศษเกินก็ห้า สองเป็นสิบกับ อีกสองก็เป็นสิบสองส่วนห้า นะครับเราก็ใช้วิธีการคูณเข้าหรือหารออกดูนะครับตัวใดที่หาตัวมาคูณนะครับทั้งข้างบนและข้างล่างแล้วมันเท่ากับ ห้าส่วนสองก็แสดงว่าเป็นจำนวนเป็นเศษส่วนที่เท่ากับห้าส่วนสองแต่ถ้าเอามาคูณข้างบนเอามาคูณข้างล่างแล้วปรากฏว่าเท่าเฉพาะข้างบนข้างล่างไม่เท่าก็แสดงว่าไม่เท่ากับเศษห้าส่วนสองนะครับซึ่งข้อสองคำตอบคือ ข้ององูนะครับสองเศษสองส่วนห้านะครับเมื่อกี้เราทำได้เท่าไหร่นะครับห้า สองเป็นสิบกับสองเป็นสิบสองส่วนห้านะครับ มันเป็นสิบสองส่วนห้านะครับข้างล่างจากสองทำเป็นห้า ไม่ได้ นะครับ ข้อสามข้อใดถูกต้องกอไก่เศษหนึ่งส่วนห้ามากกว่าเศษห้าส่วนยี่สิบเอ็ดขอไข่เศษห้าส่วนเก้ามากกว่าเศษเก้าส่วนห้าคอควายเศษสามส่วนเจ็ดน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนสามงองูเศษศูนย์ส่วนเก้าน้อยกว่าเศษศูนย์ส่วนสิบเอ็ดนะครับข้อที่สามตอบ ข้อควายนะครับเศษสามส่วนเจ็ด ซึ่งเศษน้อยกว่าส่วนไม่มีทางน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนสามนะครับซึ่งเจ็ดส่วนสามนั้นเศษมากกว่าส่วน นะครับเพราะนั้นข้อสามตอบคอควายข้อที่สี่ข้อใดเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากได้ถูกต้องกอไก่เศษสามส่วนสี่ เศษสองส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนสองขอไข่เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนแปดเศษสามส่วนสี่คอควายเศษสองส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนสองและเศษสามส่วนสี่ งองูเศษสองส่วนแปดเศษสามส่วนสี่และเศษหนึ่งส่วนสองนะครับข้อที่สี่ตอบ ข้อคอควายนะครับเศษสองส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนสองเศษสามส่วนสี่ ที่ เป็นคำตอบที่เรียงจากน้อยไปหามากนะครับข้อที่ห้าข้อใดเรียงลำดับ เศษส่วนจากมากไปหาน้อยกอไก่เศษห้าส่วนสิบสามขอไข่เศษสี่ส่วนสิบเอ็ดขออ่ะกอไข่เศษห้าส่วนสิบสามเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดเศษสามส่วนเจ็ดขอไข่เศษสามส่วนเจ็ดเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดเศษห้าส่วนสิบสามคอควายเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดแล้วก็เศษห้าส่วนสิบสามเศษสามส่วนเจ็ดงองูเศษสามส่วนเจ็ดเศษห้าส่วนสิบสามแล้วก็เศษสี่ส่วนสิบเอ็ดนะครับจำนวนเดียวกันแต่เพียงแค่ว่าตัวไหนที่เรียงลำดับจากมากไปน้อยถูกต้องนะครับคำตอบคือข้อ งองูนะครับเศษสามส่วนเจ็ดนะครับแล้วก็เศษห้าส่วนสิบสามแล้วก็เศษสี่ส่วนสิบเอ็ดนะครับข้อที่หก เจ็ดส่วนแปดลบในวงเล็บเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่วงเล็บปิดมีผลลัพธ์เท่ากับข้อใด ข้อนี้อยู่ในรูปของบวกลบ เศษส่วน นะครับซึ่งมีอยู่สามจำนวนมีวงเล็บเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนเพราะนั้นก็เอาหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสี่ซึ่งเศษส่วนถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันไม่สามารถบวกกันได้นะครับต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันซึ่งถ้าทำให้ตัวส่วนเท่ากันตัวนี้ก็จะเป็นเอาสองมาคูณเพื่อให้ส่วนเป็นสี่ สองมาคูณสองข้างล่างสองก็ต้องไปคูณหนึ่งข้างบนก็จะเป็นเศษสองส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่คือเศษสามส่วนสี่ แล้วก็ลบออกจากเศษเจ็ดส่วนแปดเช่นเดียวกันตัวนี้ส่วนในวงเล็บนี้ทำได้ก็คือสี่อันนี้คือแปดนะครับลบเศษส่วนก็ลบกันไม่ได้ ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็คือทำให้เป็นแปดนะครับเพราะนั้นคำตอบในแต่ละข้อก็จะเป็นส่วนแปดกอไก่เศษหนึ่งส่วนแปดขอไข่เศษสองส่วนแปดคอควายเศษสามส่วนแปด งองูเศษสี่ส่วนแปดตอบ ก็กอไก่เศษหนึ่งส่วนแปดนะครับข้อเจ็ดวงเล็บเปิดเจ็ดส่วนแปดหารเจ็ดส่วนสี่วงเล็บปิดบวกเศษหนึ่งส่วนสองมีผลลัพธ์เท่ากับข้อใดนะครับย้ำเด็กๆจะได้ไม่ลืมนะครับการหารเศษส่วนไม่สามารถหารกันได้แต่สามารถดำเนินการได้โดยการ นะครับยกตัวตั้งมาแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ตัวหารกับเศษให้เป็นส่วนดำเนินการในวงเล็บนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นเจ็ดส่วนแปดคูณเศษสี่ส่วนเจ็ด นะครับได้เท่าไหร่แล้วค่อยมาบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งถ้าตัวส่วนมันไม่เท่ากันก็ต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อนจึงจะสามารถบวกกันได้นะครับกอไก่เศษหนึ่งส่วนสองขอไข่เศษสามส่วนสี่คอควายเท่ากับหนึ่งแล้วก็งองูเท่ากับศูนย์นะครับข้อที่เจ็ดตอบข้อควายนะครับข้อนี้ได้หนึ่ง ข้อแปดวงเล็บเปิด หนึ่งเศษสามส่วนห้าลบเศษสองส่วนห้าวงเล็บปิดหารเศษหกส่วนห้านะครับสังเกตว่าตัวนี้ตัวส่วนเท่ากันและมีตัวหนึ่งเป็นจำนวนคละก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับแล้วค่อยลบกันได้เท่าไหร่แล้วก็มาหารเศษหกส่วนห้าซึ่งเศษส่วนหารไม่ได้นะครับก็เท่าที่เรา คุ้นเคยนะครับก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณและกับเศษเป็นส่วนตัวนี้ก็จะคูณด้วยเศษห้าส่วนหกนะครับ ก็ได้หนึ่งขอได้สองคอได้สามสิบหกส่วนยี่สิบห้างอได้เศษหกส่วนห้าข้อแปดต่อ ก็นะครับได้หนึ่งเหมือนกับข้อเจ็ดเมื่อสักครู่ข้อที่เก้าคุณแม่แบ่งเงินให้ลูกสามคนคนโตได้เศษหนึ่งส่วนสองของเงินทั้งหมดคนที่สองได้เศษสองส่วนสามของลูกคนโตและคนสุดท้องได้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณแม่ให้เงินลูกทั้งสามคนรวมเป็นเงินเท่า อ่ารวมเป็นเงินกี่บาทนะครับกอไก่ หนึ่งพัน บาทขอไข่เก้าร้อยบาทคอควายแปดร้อยบาทและก็งองูสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับขออภัยที่ไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูนะครับข้อที่เก้าตอบ เก้าร้อยบาทนะครับถ้ามีเวลายังไงเดี๋ยวจะมาแสดงวิธีทำย้อนหลังให้ดูนะครับในส่วนของแบบ ทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ตัวนี้นะครับข้อที่สิบผไทยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรผอบสูงเจ็ดส่วนแปดของความสูงของผไทยเผชิญสูงกว่าผอบอยู่สิบเซนติเมตร เผชิญสูงกี่เท่าของผอบ นะครับกอไก่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่เท่าขอไข่หนึ่งเศษสามส่วนสิบสี่เท่าคอเศษอ่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าเท่างองูหนึ่งเศษสองส่วนสิบห้าเท่าข้อที่สิบตอบ กอไก่หนึ่งเศษหนึ่งอ่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่เท่านะครับ ตอนที่สองจงแสดงวิธีทำข้อที่หนึ่ง สิบเศษห้าส่วนเจ็ดลบสามเศษห้าส่วนสิบสี่บวกหนึ่งเศษสี่ส่วนยี่สิบเอ็ดวิธีทำจากสิบเศษห้าส่วนเจ็ดลบสามเศษห้าส่วนสิบสี่บวกหนึ่งเศษสี่ส่วน ยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละเหล่านี้ให้เป็นเศษเกินก่อน ได้เท่ากับนะครับเจ็ดสิบห้าส่วนเจ็ดลบสี่สิบเจ็ดส่วนสิบสี่บวกยี่สิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ด นะครับเด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะครับว่าทำยังไงเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็น เศษเกินนะครับหรือถ้าจำไม่ได้อาจอย่างนี้นะครับเจ็ดคูณสิบก็เป็นเจ็ดสิบบวกห้าก็เป็นเจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะนั้นก็คือเอาส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มแล้วไปบวกกับเศษนั่นเองนะครับส่วนตัวส่วนยังคงเป็นตัวเดิมเป็นเจ็ดเป็นสิบสี่เป็นยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน บวกลบกันได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเมื่อไม่ได้เราก็ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับในที่นี้ก็เปลี่ยน ตัวส่วนทุกตัวให้เท่ากันนั่นคือทำให้เป็นสี่สิบสอง นะครับ โดยเจ็ดนะครับจะทำให้เป็นสี่สิบสองก็เอาหกมาคูณนะครับเอาหกมาคูณเจ็ดข้างล่างก็เอาหกมาคูณเจ็ดสิบห้าข้างบน สิบสี่จะเปลี่ยนให้เป็นสี่สิบสองก็ต้องเอาสามมาคูณสามมาคูณสิบสี่ข้างล่างสามก็คูณสี่สิบเจ็ดข้างบน ยี่สิบเอ็ดจะทำให้เป็นสี่สิบสองก็ต้องเอาสองมาคูณสองคูณยี่สิบเอ็ดข้างล่างสองก็คูณยี่สิบห้าข้างบนนะครับจึงเท่ากับเจ็ดสิบหกคูณอ่ะเจ็ดสิบห้าคูณหกส่วนเจ็ดคูณหกลบนะครับจากสี่สิบเจ็ดส่วนสิบสี่ก็เป็นสี่สิบเจ็ดคูณสามส่วนสิบสี่คูณสามบวกจากยี่สิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบห้าคูณสองส่วนยี่สิบเอ็ดคูณสองนะครับแต่ละตัวนะครับเศษส่วนแต่ละคู่แต่ละชุดก็จับคูณกันให้เรียบร้อยนะครับก็เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบส่วนสี่สิบสองลบ นะครับตัวนี้คูณกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบสองบวกตัวนี้คูณกันก็ได้ห้าสิบส่วนสี่สิบสองตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวเศษ ลบและก็บวกกันได้เลยนะครับเราก็จะได้ว่าสี่ร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกอีกห้าสิบเท่ากับสามร้อยห้าสิบเก้านะครับส่วนก็เป็นสี่สิบสองเหมือนเดิมซึ่งเป็นเศษเกินเราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะเท่ากับแปดเศษยี่สิบสามส่วนสี่สิบสองเพราะนั้นข้อหนึ่งตอบแปดเศษยี่สิบสามส่วนสี่สิบสอง ข้อที่สองในวงเล็บอ่าวงเล็บเปิดห้าส่วนหกบวกหนึ่งส่วนสามวงเล็บปิดคูณเก้าส่วนสิบเอ็ดวิธีทำนะครับจากวงเล็บเปิดห้าส่วนหกบวกเศษหนึ่งส่วนสามวงเล็บปิดคูณเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดนะครับมันมีวงเล็บเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อน ก็จะเท่ากับนะครับในวงเล็บมันเป็นการบวกเศษส่วนซึ่งตัวส่วนไม่เท่ากันก็ต้องทำให้เท่ากันโดยทำเศษหนึ่งส่วนสามให้มีส่วนเป็นหกโดยการนำสองมาคูณสาม สองคูณสามข้างล่างสองก็คูณหนึ่งข้างบนนะครับเพราะนั้นในวงเล็บนี้ก็คือห้าส่วนหกบวก หนึ่งคูณสองส่วนสามคูณสองวงเล็บปิดคูณเก้าส่วนสิบเอ็ดยกมาเหมือนเดิม นะครับ ก็จะเท่ากับในวงเล็บก็คือห้าส่วนหกยกลงมาบวกกับหนึ่งคูณสองก็ได้สอง สามคูณสองก็เป็นหกตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถจับบวกกันได้นะครับคูณด้วยเก้าส่วนสิบเอ็ดยกลงมาเหมือนเดิม เท่ากับนะครับห้าบวกกับสองก็เป็นเจ็ดส่วนหก คูณกับเก้าส่วนสิบเอ็ดนะครับตัดทอนกันได้เศษส่วนคูณกันจับคูณกันได้เลยนะครับตัดทอนกันได้ก็ตัดทอนกันเลยโดยข้างบนตัดทอนกับข้างล่างจะเป็นจำนวนอาจเป็นเศษส่วนตัวเดียวกันหรือเศษส่วนที่ตัดแบบไขว้อย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งเราก็จะได้ว่าสามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้าตัวนี้ก็จะเหลือเจ็ดคูณสามข้างล่างก็จะเหลือสองคูณ สิบเอ็ด ซึ่งก็เท่ากับเจ็ดคูณสามส่วนสองคูณสิบเอ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองเป็น เศษส่วนแท้เพราะนั้นตอบยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสอง ข้อที่สาม สองเศษหนึ่งส่วนสามคูณวงเล็บเปิดเจ็ดเศษสองส่วนเจ็ดหารสี่เศษหนึ่งส่วนหกวงเล็บปิดวิธีทำนะครับจากโจทย์สองเศษหนึ่งส่วนสามคูณวงเล็บเปิดเจ็ดเศษสองส่วนเจ็ดหารสี่เศษหนึ่งส่วนหกวงเล็บปิดนะครับเป็นเศษส่วนจำนวนคละทั้งหมดเราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนอ่าเป็นเศษเกินนะครับเสร็จแล้วก็ทำในวงเล็บก่อนซึ่งมันเป็นเครื่องหมายหารมันไม่สามารถหารได้ก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับตามขั้นตอนกระบวนการไปทีละขั้นดังนี้ เท่ากับนะครับสองเศษหนึ่งส่วนสามก็ทำให้เป็นเศษเกินก็จะเป็นเศษเจ็ดส่วนสามคูณนะครับเจ็ดเศษสองส่วนเจ็ดทำให้เป็นเศษเกินก็เป็นห้า สิบเอ็ดส่วนเจ็ดหารนะครับสี่เศษหนึ่งส่วนหกทำให้เป็นเศษเกินก็เป็นยี่สิบห้าส่วนหกทำในวงเล็บนี้ก่อนเพราะนั้นตัวข้างหน้าก็ยกเจ็ดส่วนสามลงมาเครื่องหมายคูณลงมานะครับในวงเล็บนี้หารกันยังไม่ได้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ นะครับตัวหารก็กลับเศษเป็นส่วนจากยี่สิบห้าส่วนหกก็เป็นหกส่วนยี่สิบห้านะครับข้างในคูณกันได้เท่าไหร่ก็เอาออกมานะครับ เอาคำตอบมาแล้วก็มาคูณกับตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับเท่ากับเจ็ดส่วนสามยกลงมาเหมือนเดิม คูณข้างในคูณกันห้าสิบเอ็ดคูณหกได้สามร้อยหก เจ็ดคูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัดตอนกันได้นะครับ สาม หนึ่งเป็นสาม สามคูณหนึ่งร้อยสองเป็นสามร้อยหก เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับข้างบนก็จะเหลือหนึ่ง คูณกับหนึ่งร้อยสองจึงเท่ากับหนึ่งร้อยสองข้างล่างเหลือหนึ่งคูณกับยี่สิบห้าจึงเท่ากับยี่สิบห้า นะครับหนึ่งร้อยสองส่วนยี่สิบห้าเป็นเศษเกินเพราะนั้นทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะได้สี่เศษสองส่วนห้าเพราะนั้นข้อที่สามตอบสี่เศษสองส่วนห้า สี่อ้วนมีเงินห้าร้อยหกสิบบาทซื้อหนังสือเตรียมสอบห้าส่วนสิบสี่ของเงินทั้งหมด ส่วนที่เหลือทำบุญค่าอาหารสุนัขจรจัดอ้วนทำบุญเป็นเงินกี่บาทเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ อ้วนมีเงินห้าร้อยหกสิบบาทก็เป็นห้าร้อยหกสิบลบ นะครับวงเล็บเปิดเศษห้าส่วนสิบสี่คูณ ห้าร้อยหกสิบ คือเงิน ที่ซื้อหนังสือเตรียมสอบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับส่วนที่เหลือเป็นเงินทำบุญ เพราะนั้นเงินทำบุญก็คือหลังจากเอาเงินทั้งหมดลบด้วยเงินซื้อหนังสือนะครับซึ่งเงินซื้อหนังสือก็คือเศษห้าส่วนหกของทั้งหมดก็คือคูณนะครับห้าร้อยหกสิบนั่นอีกวิธีทำ อ้วนมีเงินห้าร้อยหกสิบบาท ซื้อหนังสือเตรียมสอบเศษห้าส่วนสิบสี่ของเงินทั้งหมด ซื้อหนังสือเศษห้าส่วนสิบสี่ของเงินทั้งหมดก็คือคูณห้าร้อยหกสิบ นะครับเศษส่วนคูณกับจำนวนเต็มตัดทอนกันได้คูณกันได้นะครับก็จะได้สิบสี่ หนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่คูณสี่สิบเป็นห้าร้อยหกสิบ ข้างบนเหลือห้าคูณสี่สิบเท่ากับสองร้อยบาท อ้วนทำบุญเป็นเงินนะครับห้าร้อยหกสิบลบสองร้อยเท่ากับสามร้อยหกสิบบาทนะครับสองร้อยนี้คือเงินซื้อหนังสือนะครับเงินทั้งหมดห้าร้อยหกสิบลบสองร้อยที่เหลือเอาไปทำบุญเพราะนั้นทำบุญสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ตอบอ้วนทำบุญเป็นเงินสามร้อยหกสิบบาทตรวจสอบ เนื่องจากห้าส่วน สิบสี่น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ห้าร้อยหกสิบลบวงเล็บเปิดห้าส่วนสิบสี่คูณห้าร้อยหกสิบวงเล็บปิดมากกว่า ห้าร้อยหกสิบลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าร้อยหกสิบวงเล็บปิด ห้าร้อยหกสิบลบวงเล็บปิดอ่ะวงเล็บเปิดห้าส่วนสิบสี่คูณห้าร้อยหกสิบวงเล็บปิด มากกว่าห้าร้อยหกสิบลบสองร้อยแปดสิบในวงเล็บนี้นะครับคูณกันเรียบร้อยได้สองร้อยแปดสิบนะครับ ห้าร้อยหกสิบลบ วงเล็บเปิดห้าส่วนสิบสี่คูณห้าร้อยหกสิบนะครับอันนี้คือตัวจาก ประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะครับยกลงมามากกว่าห้าร้อยหกสิบลบสองร้อยแปดสิบคือมากกว่าสองร้อยแปดสิบ ซึ่งคำตอบที่ได้นะครับควรจะมากกว่าสองร้อยแปดสิบคำตอบเราได้เท่าไหร่ครับได้สามร้อยหกสิบมากกว่าสองร้อยแปดสิบไหมครับมากกว่าสามร้อยแปดสิบอ่ะมากกว่าสองร้อยแปดสิบดังนั้นสามร้อยหกสิบเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อห้ากล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดงหนึ่งส่วนห้าของลูกบอลทั้งหมดมีลูกบอลสีเขียวสองส่วนสามของลูกบอลทั้งหมดที่เหลือเป็นลูกบอลสีน้ำเงินสี่ลูก กล่องใบนี้มีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก ประโยคสัญลักษณ์ จากโจทย์นะครับสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสี่หารวงเล็บเปิดหนึ่งลบ หนึ่งส่วนห้าลบสองส่วนสามวงเล็บปิดเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำนะครับกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดงเศษหนึ่งส่วนห้าของลูกบอลทั้งหมดมีลูกบอลสีเขียวเศษสองส่วนสามของลูกบอลทั้งหมดจะมีลูกบอลสีน้ำเงินก็คือหนึ่งลบด้วย เศษหนึ่งส่วนห้าลบเศษสองส่วนสามนะครับเท่ากับ เศษสิบห้าส่วนห้าอ่าส่วนสิบห้านะครับทำให้ตัวส่วนเท่ากันคือทำให้เป็นสิบห้านั่นคือที่มานะครับเพราะนั้นเอาสิบห้ามาคูณหนึ่งก็จะเป็นสิบห้าส่วนสิบห้า นะครับ หนึ่งส่วนห้าทำให้ส่วนเป็นสิบห้าก็เป็นสามส่วนสิบห้าเศษสองส่วนสามทำให้ส่วนเป็นสิบห้าก็เป็นเศษสิบส่วนสิบห้า ของลูกบอลทั้งหมด ตัวส่วนเท่ากันนะครับก็จับลบกันสิบห้าลบสามลบสิบก็เท่ากับเศษสองส่วนสิบห้าของลูกบอลทั้งหมด มีลูกบอลสีน้ำเงินเศษ สองส่วนสิบห้าของลูกบอลทั้งหมดคิดเป็นสี่ลูก นะครับสี่ลูกโจทย์กำหนดว่าเป็นสี่ลูก กล่องใบนี้มีลูกบอลทั้งหมดสี่หารเศษสองส่วนสิบห้าหารกันไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณก็จะเท่ากับสี่คูณจากสองส่วนสิบห้าก็เป็นสิบห้าส่วนสองตัดทอนกันสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็น สี่ นะครับข้างบนเหลือสองคูณสิบห้าข้างล่างเหลือหนึ่งจับคูณกันสองคูณสิบห้าก็เท่ากับสามสิบลูก ตอบกล่องใบนี้มีลูกบอลทั้งหมดสามสิบลูก ตรวจสอบนะครับถ้ากล่องใบนี้มีลูกบอลสามสิบลูกเป็นสีแดงเศษหนึ่งส่วนห้าของลูกบอลทั้งหมด นั่นคือเศษหนึ่งส่วนห้าคูณสามสิบซึ่งเท่ากับหกลูก ลูกบอลสีเขียวเศษสองส่วนสามของลูกบอลทั้งหมดนั่นคือเศษสองส่วนสามคูณสามสิบก็เท่ากับยี่สิบลูก จะได้ว่าเหลือเป็นลูกบอลสีน้ำเงินก็คือสามสิบลูกบอลทั้งหมดลบ สีแดงหก ลบ สีเขียวยี่สิบเท่ากับสี่ลูกนะครับ ดังนั้นสามสิบลูกเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชมอันใดนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับทุกคน